คุณผู้ชมท่านไหนที่กลัวงูดูข่าวนี้ค่ะ
ต้องดูเหรอ
งูตัวใหญ่มาก
เหรอ
วางไข่เยอะมาก
ครับ
และเป็นงูที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชางูแห่งแดนใต้
โอ้โห
บองหลาหรือว่าจงอางค่ะพี่ก๊อฟ
โอ้โห
คุณผู้ชมเป็นงูครอบครัว
ฮะ
เขามากันเป็นครอบครัว
มาเป็นหมู่คณะ
เขามีพ่อมีแม่มีลูกที่อยู่ในไข่เต็มไปหมดเลย
โอ้ย
แล้วเขาเคยอยู่ตรงนี้มาแล้วรอบนึงแล้วกลับมาวางไข่อีกรอบอะ
อุ้ยเหรอ
จริงๆค่ะ
กลับมาบ้านเกิด
กลับมาอีกครั้งข่าวนี้ไม่รู้จะสงสารคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นหรือว่าสงสารงูเพราะว่าต้องโยกไปทั้งครอบครัวให้เขาไปอยู่ที่อื่น
โอ้ ครับ
พาไปดูกันเลยค่ะ งูจงอางมาวางไข่ นี่ที่จังหวัด้สตูลค่ะ
โอ ย
พื้นที่ที่งูไปวางไข่คือบ้านผังปามเจ็ดหมู่เจ็ด
โอ้โหย้ำซะด้วย
อำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะคะ
โอ้ยมิวนี่อะไร ตู้โชว์เหรอ
วางไข่ยี่สิบเก้าฟอง
โอ้โหมิว
คือทางครอบครัวที่เขาอยู่ตรงนี้เขาต้องร้องขอให้บางยาบางยาแกเป็นบองหลาคิงเป็นหมองูชื่อดังในพื้นที่อะค่ะ
ครับ
ให้มาช่วยหน่อยบางยาแกก็ต้องมากับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจับงูนะคะก็เลยต้องมาช่วยแต่จริงๆแล้วอะ คนที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นเจ้าของพื้นที่เขาบอกว่าเห็นมาสักพักละ บอกบางยาให้มาช่วยจับงูสักพักใหญ่ๆ
ครับ
แต่บางยาติดช่วงเดือนรอมฎอนเดือนถือศีลอดของพี่น้องมุสลิม
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับครับ
บางยาแกเลยมาไม่ได้แกเลยเพิ่งมาช่วยตอนละศีลอดไปแล้วนะคะ
โอ้โห
นี่ อาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรสตูลก็มาช่วยด้วยค่ะและเข้าไปในพื้นที่สวนปาล์มตรงนี้ยากมากนะคะต้องเดินเข้าไปสองกิโล
โอ้โหเหรอ
เจอจงอางสองตัวเป็นพ่อแม่คือเขาเป็นแฟนกัน
ครับ
จงอางคู่ผัวเมีย
เออเออเออ
ยาวสี่เมตรกับสามเมตร วางไข่ไว้ยี่สิบเก้าฟอง
เฮ้ย
บางยาแกบอกว่าอ๋อ งูชุดนี้แกใช้คำนี้นะ
ฮะ เคยเจอกันแล้วรู้รู้จักกันเหรอ
<laughs> รู้จักกันดี
เอาโถโถ
รู้จักกันดี จริงๆแล้วเป็นพ่อแม่งูที่บางยาเคยเอาลูกออกไป แต่ตอนนั้นเอาไปแค่ลูก ทิ้งพ่อแม่เอาไว้ไม่ได้เอาไปด้วย
เออ
พอถึงฤดูผสมพันธุ์เขาก็เลยผสมพันธุ์และวางไข่อีกรอบ
ครับ
คุณผู้ชมคะเขาวางไข่ที่เดิมเลย
โอ้ย
จุดเดิมที่เดิม
อืม
ทีเนี้ยคราวนี้บางยาแกเลยบอกว่าเอาไปทั้งครอบครัวเลยดีกว่า
เอาโถโถ
ไม่งั้นก็เดี๋ยวก็เหมือนเดิมก็มาผสมพันธุ์ก็มาวางไข่กันอีกอะไรแบบนี้นะคะ
อ่าอ่า
ก็เลยต้องพาไปเลยทั้งครอบครัวเจ้าหน้าที่พื้นที่หนองปลักพระยาเขาระยาบางสาก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
อีกแล้วประโยคนี้
<laughs>
ธรรมชาติแถวไหน
คือด้วยความที่ว่าตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่สวนปาล์มสวนยางชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยกลัวไม่กล้าออกไปกรีดยางกันกลัวงู
ครับ อ๋อ
ทีเนี้ยพอนำออกไปทั้งครอบครัวชาวบ้านก็สามารถไปกรีดยางอะไรกันได้ตามปกติแต่ข่าวนี้หลายคนบอกว่าไม่รู้จะสงสารใครดี
เออจริง
สงสารชาวบ้านในพื้นที่หรือสงสารครอบครัวงูครอบครัวนี้ดีเพราะกลายเป็นว่าเขาต้องไปอยู่พื้นที่ใหม่
จริงจริงจริง จริง
ที่เขาไม่คุ้นเคยเขาคุ้นเคยตรงนี้วางไข่สองรอบแล้วว่าพี่ก๊อฟคิดดู
อืม แล้วเขาก็อยู่กันมานาน
ใช่แล้วเขาคงรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย เขาก็เลยพร้อมที่จะวางไข่ใช่ไหมคะแต่คราวนี้โอ้โหขนไปหมดเลยพ่อแม่ลูก ไปที่อื่น
แหม เรื่องแบบนี้มันก็พูดยากเนาะ
ค่ะ
คือความที่เขามีเป็นสัตว์มีพิษอะ
อื
เออถ้าหากว่าเขาไม่มีพิษก็ยังแบบ
ม ยังอนุโลม
ต่างคนต่างอยู่อะไรประมาณแบบนี้แต่อันนี้มันก็แบบอยู่กันด้วยความระแวง
ค่ะค่ะ
มันก็เลยต้อง ยักย้ายถ่ายเท
แต่ถ้าเป็นความเชื่อก็อาจจะต้องมีการบอกกล่าวเขาสักหน่อยเนาะ
ใช่ใช่
บอกกล่าวครอบครัวงูอะว่าเออขออนุญาตนะย้ายไปอยู่ในพื้นที่อื่นปลอดภัยเหมือนกันเป็นพื้นที่ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจต้องบอกกล่าวเขาหน่อยเพราะงูจงอางอ่ะพี่กอบ
อืม มองในมุมหนึ่งก็สงสารเขานะ
อืม
แต่ถามว่ากลัวไหมกลัวมาก
กลัว โอ้ยพิษเขาร้ายแรงมากจงอางเป็นราชาแห่งงู
ใช่ โอ้
ก็พื้นที่นี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
สองเก้าเหรอ
ใช่ยี่สิบเก้าฟอง
ยี่สิบเก้าฟอง
แต่หมู่เจ็ดอะไรเจ็ดเจ็ดมีสองเจ็ดเลยนะเนี่ยเจ็ดสองอันเลยอ่ะ
มีก็ต้อง move on นะ
อืม
เออ
บ้านผังปามเจ็ด
โอ้โห
หมู่เจ็ด
โอ้โห
นี่ไง
ข่าวเคอไม่สนใจแล้วมั้งนั่นน่ะ เออสองเก้า
ใช่
เออ
ไม่มิว่าไม่ค่อยได้เล่าข่าวที่มีตัวเลขไง
ครับ
เลยจะตื่นเต้นกับมันมากอยากจะให้คุณผู้ชมได้เลขให้ได้มากที่สุด
<laughs> อยากให้คุณผู้ชมได้รับรู้ข่าวสาร
อ๋อโอเค
มิวเปลี่ยนไปเยอะ
นานๆจะมีโอกาสทีได้มีอะไรสนุกสนุกกับเขาบ้าง
เหรอ เผื่อได้เป็นเจ้าแม่นะเออ อนาคตอาจจะมีตำหนักเจ้าแม่มิว ก็ว่ากันไป อ่ะผมพาไปดูข่าวนี้ดีกว่าเป็นข่าวน่ารักน่ารักฮะของไรเดอร์กับลูกค้า
อืม ค่ะ
ลูกค้าเขาก็สั่งเค้กเนาะ สั่งเค้กไรเดอร์เขาก็ไปส่ง แต่ทีนี้ไอ้ทางที่ไปมันขรุขระ
ค่ะ
นะฮะเค้กมันก็เลยเละ เละนิดเละหน่อยแต่ลูกค้าบอกไม่โอเคอ่ะตั้งใจสั่งมาไม่อยากให้มันเละอ่ะเออไรเดอร์ทำไงไรเดอร์ขอโทษครับ
อ่า ค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมปั่นจิ้งหรีด
อันนี้ไรเดอร์เสนอตัวเองเหรอ
เสนอตัวเองบอกไปเล่นๆบอกไปเล่นๆเดี๋ยวผมปั่นจิ้งหรีดสิบรอบ
ค่ะ
ลูกค้าตอบว่า โอเค ไรเดอร์ก็นึกว่าน่าจะจบนะเออโอเคโอเคก็คงจบอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าบอกว่า ถ่ายคลิปแล้วส่งมาด้วยนะ อ้าวเชิญชมภาพฮะ นี่ฮะนี่ฮะอันนี้ตอนที่เขาเอ่อตอบแชทกันนะคุยกันเออ
คุยกัน อ่านแชทเขาก็ขำนะพี่ก๊อฟ
ใช่ใช่
ดูเหมือนเดี๋ยวก่อนไปสนิทกันตอนไหนอะ
เนาะ คือคือ คือจากแชทเหมือนแบบเพื่อนเลยอะ
เออ
เหมือนเป็นเพื่อนกันลูกค้าประจำนี่ตอนตอนปั่นจิ้งหรีด
นี่นี่
สิบรอบไปไงสุดยอดไหมเออ ดูไปเวียนหัวไป
วงแรกๆก็แคบๆดี <laughs> วงหลังๆพี่ไรเดอร์เริ่มเซ
เออเออไรเดอร์บอกว่าผมทำให้พี่แล้ว ผมขออย่างเดียว
อืม
ไรเดอร์ขอไม่สำเร็จสิเนี่ย ผมขออย่างเดียวพี่อย่าเอาคลิปนี้ไปให้ใครดูนะครับ พี่อย่าเอาคลิปนี้ไปให้ใครดูนะครับ ดูสิเห็นทั้งประเทศไปแล้ว ผมอายเขามันเสียเชิงชาย
หรือขอช้าไป
สงสัย
โพสต์ไปแล้วอุ้ย อุ้ยโพสต์แล้ว
หรือ
ไม่ทัน
หรืออาจจะไปเห็นในโซเชียลนะ
เออ
พอเห็นเสร็จปุ๊บอุ้ยพิมพ์บอกพี่เขาดีกว่าพี่อย่าให้ใครดูนะครับ เอออ่ะน่ารักดี
ค่ะ
เออคนแซวกันเต็มไปหมดเลยบอกเออลูกค้าก็ไม่ยอมนะเออไรเดอร์ก็ไม่น่าไปท้า
อืม
<laughs> ไม่น่าไปพูดเล่นแบบนั้น
เสนอขึ้นมาเองไง
ใช
ว่าเดี๋ยวจะปั่นจิ้งหรีดไง
่ เออตลกดีอ่ะน่ารักดีนะฮะระหว่างลูกค้ากับไรเดอร์มันก็มี
อืม
moment อะไรแบบนี้แหละ
ใช่ใช่เพราะไรเดอร์เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบอะไรที่อยู่ใกล้ชิดกับเรามากเนอะ
ใช่
เราใช้บริการพี่เขาบ่อยมากเลยอะ
แล้วก็บางอย่างมันยอมได้ก็ยอมยอมกันไปนะ
ใช่ใช่
เออเนาะ
ก็มิวใช้บริการจนเขาจำบ้านได้จำน้องหมามิวได้แล้วอะ
เออดีดีดี
<laughs> ตอนน้องหมาไปหาหมออ้าวหมาไม่อยู่แล้วครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออเห็นไหมให้ติปเขาบ้างเปล่า
ติดตลอด
ต้องให้ต้องให้
ตลอดค่ะไม่เคยพลาด
นิดนิดหน่อยหน่อยสิบบาทยี่สิบบาทเป็นน้ำใจกำลังใจ
ถูก เป็นกำลังใจ ใช่
ฮะ
อุ้ยรีบรีบออกรีบออกตัวเลยตลอด
เออ <laughs>
ใส่อารมณ์นิดนึง
เออเออเออ
อ้าวอุ้ยคุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะสำหรับคนที่รักสุนัข
ครับ
เห็นคลิปแล้วโอ้โห มันหลากหลายอารมณ์อ่ะพี่ก๊อฟคือต้องบอกก่อนว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะคะเกิดขึ้นที่จีนคือมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งสุนัขของเขาเนี่ยหลุดออกมาจากบ้าน
อืม อือฮึ
และด้วยความที่เป็นสุนัขที่เลี้ยงอยู่ในบ้านตลอด
ครับ
เวลาหลุดไปท้องถนนเขาก็จะงงๆโดนโดนรถชน
อ่าอ่าอ่าไม่ชินไม่ชิน อุ้ยเหรอ
แล้วไอ้รถที่ชนก็ใจร้ายชนเสร็จมันหนีไปเลย
อู้
แต่คุณผู้ชมคะ น้ำใจจากหมาจร สองตัวที่อยู่แถวนั้น
ฮะ
มาช่วย
โอ้
ดูคลิปนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาเมืองฉางโจวมณฑลเจียงซูที่จีน
โอ๊ย
แล้วหมาจรสองตัวเนี้ยเห็น มาช่วยแต่รถคันอื่นไม่มีคันไหนจอดช่วยเลยเนาะ
นั่นน่ะสิแล้วเมื่อกี้รถบรรทุกอ่ะ
สู้หมาจร
โอ้โอ้ยลูกเอ้ย
มาคาบที่ปลอกคอค่ะพี่ก๊อฟ
โอ้ยเหรอ
แล้วลากเข้าไป
โถตายละ
เนี่ย แล้วตอนแรกอ่ะเราจะเห็นคลิปว่าหมาจรอ่ะพยายามจะวนเวียนวนเวียนน้องที่โดนชนใช่ไหมคะแล้วเหมือนกับพยายามจะกั้นไม่ให้รถคันอื่นมาชนซ้ำ
ครับครับ อ่าใช่ใช่เนี่ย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 
เห็นปะ
โอ้โหดูสิ
เนี่ยเนี่ย
นี่แต่สิบล้อเนี่ยโอ้โหใจหายแวบเลยผมเมื่อกี้
และไอ้รถคันนี้ก็ไม่ช่วยเนาะ
เออจริงดูสิก็ปล่อยผ่านดูสิแต่ฉลาดมากเลยนะไปคาบตรงปลอกคอแล้วลากเข้าข้างทางเนี่ย
ไปเลยอ่ะดูดิ ใช่ แล้วลากไปข้างทาง
อู้เก่งจังเลยอ่ะ เก่งจริงๆเก่งจริง
แล้วเป็นหมาจรทำไมฉลาดแบบนี้เนาะ
ๆเนาะ
แล้วเจ้าหมาที่ถูกรถชนนะคะตอนแรกเราเห็นในคลิปว่าเขานิ่งไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
เราก็สงสัยว่าเขารอดหรือเปล่า
เขาเป็นยังไงบ้าง
เขารอดนะคะคือเขาแค่ช็อก
โอ้โห เออเออเออ
ช็อกแล้วสลบไปแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วเขาก็เดินเป๋ๆตุ๊ปะตุ๊เป๋กลับบ้านเขา
ครับ อ้าวเหรอ
ใช่ คือเจ้าของอ่ะสงสัยแค่ว่าเอ๊ะทำไมกลับบ้านมาหมาของเราเดินกระเพกกระเพก
ก็เลยไปหากล้องวงจรปิด
เลยไปหากล้องวงจรปิดดู
โอ้
เลยได้คลิปนี้มาคิดดูสิพี่ก๊อฟ
ครับ
สุดท้ายนะคะน้องหมาที่ถูกรถชนเนี่ยเจ้าของเขาก็พาไปหาหมอก็รักษาอาการบาดเจ็บแค่เล็กน้อยกระดูกไม่ได้หักบาดเจ็บแค่ภายนอกปลอดภัยดีแต่แล้วน้องหมาจรสองตัวนี้ล่ะ
ครับ อืม นั่นน่ะสิ
คนที่เห็นคลิปนี้สงสารมากเลยก็โพสต์บอกกันว่าแล้วมีใครใจดีรับน้องหมาจรสองตัวนี้ไปดูแลหรือเปล่า
มีไหมอ่ะ
มีแล้ว
อ๋อ
มีแล้วค่ะเจ้าของน้องหมาที่ถูกรถชนนะคะก็มาโพสต์และบอกว่ามีคนใจดีรับน้องหมาจรสองตัวนี้ไปดูแลเรียบร้อยตอนนี้ก็ไม่ต้องจรไม่ต้องเร่ร่อนอยู่ริมถนนแล้ว
โอ้ ขอบคุณมากๆในน้ำใจถึงแม้ว่าเราจะอยู่กันคนละประเทศเนาะ
อื ม ใช่ค่ะ
เป็นที่เมืองจีนเหรอ
ที่จีนค่ะที่จีนค่ะ
ภาษาจีนขอบคุณต้องบอกว่าอะไร เชี่ยเชี่ย
อืมเชีย
เชี่ยเชี่ย เออจริงๆ
อุ้ยภาษาจีนใช่ไหมคะ
มิวอีกแล้วนะ มิวเปลี่ยนไปเยอะพี่บอกเลยนะ เดี๋ยวนี้คุณเป็นคนระแวงด้วย คุณขี้ระแวงด้วย
ระแวงพี่กอบไปแหละ
ผมว่าคุณกับผมทำรายการวาไรตี้กันสักรายการดีกว่า เออ
ขอบคุณค่ะ
นะนะผู้ใหญ่ที่ช่องเก้าเผื่อจะมีเวลาเหลือนะฮะ
ขอบคุณ
ผมว่าเราสองคนควรจะทำวาไรตี้แล้วล่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณขี้ระแวงขนาดเนี้ย
ก็ต้องเอ๊ะนิดนึงอะ
คุณระแวงใครก็ได้อย่าระแวงพี่
สังคมสมัยนี้ มันไม่ได้ไง
เอาไปถึงเรื่องสังคมเลยเหรอ
เอาพักดีกว่า
เออ เออดีกว่าดีกว่า
เนาะเนาะช่วงหน้ากลับมาสีสันโซเชียลค่ะ
ได้ได้ ครับ